เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะตอนนี้ฮะเราเป็นเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะวันนี้เราจะมาอ่าเขาเรียกอะไรผมจะมาฟาร์มฟาร์มปลวกอีกเช่นเคยนะแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้ฟาร์มปลวกเหมือนเดิมนะคือผมจะอัพ Army Size กับอัพธงให้มันเพิ่มจำนวนอ่าจำนวนมดงานของเราที่ไปอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะว่าจากเดิมเนี่ยในคลิปที่แล้วผมทำไปใช่ไหมผมไปฟาร์ม เนี่ย ผมไปฟาร์มแล้วผมทำไงวะในคลิปที่แล้ว เออในคลิปที่แล้วมันเนี่ยเนี่ยในคลิปที่แล้วเราเรายังไม่อัพเนี่ย army size เรายังเป็นสิบห้าอยู่แล้วก็ ตรงตรงนี้ของเราก็ยังเป็นสิบห้าอยู่คราวนี้ผมจะอัพให้มันเป็นยี่สิบครับผมเนี่ยผมไปฟาร์มเรซินมาเพิ่มแล้วนี่อ่ะเดี๋ยวอัพเลยแล้วกันครับ นี่อัพตัวนี้เป็นยี่สิบแล้วนะธงเรามียี่สิบแล้ว army size ก็เพิ่มครับเป็นยี่สิบ นี่ฮะอ่าโอเคตอนนี้ army size ของเราก็จะเป็นยี่สิบ ธงก็จะมีอ่ามดทหารไปเพิ่มยี่สิบอ่าเราเรียกเลยนี่เห็นไหม มาแล้วยี่สิบตัวครับผม อ่ะเราจะไปลองดูครับว่า army size ยี่สิบกับธงยี่สิบเนี่ยจะสามารถยืนฟาร์มปลวกได้ยาวๆหรือเปล่าเพราะว่ามีคนใน clan ผมบอกว่าเขาใช้ยี่สิบสามารถยืนฟาร์มได้ยาวๆ แต่ว่า มดเขาเลเวลเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะสูงอยู่นะเพราะว่า clan ผมก็มีแต่มดสูงๆแต่ว่ามดผมเลเวลแปดอยู่ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้มดของเราเลเวลแปดอยู่โอเคผมเอาธงปักตรงนี้เหมือนเดิมฮะ ปักนี่เลย แล้วก็ดันไปเหมือนเดิมครับค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าไม่ได้ว่ะ ไม่ได้อะอย่างเงี้ย เพราะว่า ใบไม้เราเอ้ยเห็ดเราน้อยไป เห็ดเราน้อยไปมันมัน มันฟาร์มไม่ได้เราเราต้องไปเตรียมเห็ดก่อนเดี๋ยวผมขอฟาร์มเห็ดสักแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันครับ อ่ะโอเคครับตอนนี้ผมก็ฟาร์ม อ่าเห็ดมาได้สักนิดหน่อยละ สามพัน อันก็น่าจะได้ละเราแค่มาทดสอบให้ดูเฉยๆนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลย นี่ผม อ่ะเดี๋ยวผมซอสไอ้นี่หรือยังวะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าผมซอส เรซินหรือยัง ซอสหรือยังเนี่ย อ่าซอสก่อนซอสก่อน โอเค แล้วเราก็ตั้ง ให้มดงานของเรากลับไปอยู่บ้านเหมือนเดิม อ่ะคราวนี้เรียกทหารเรามาครับ อืมเฮ้ยตรงธงตัวนี้ผมปักไว้นะ ปักไว้ตั้งแต่ ตอนที่ผมกลับไปฟาร์มอ่ะเออตอนนี้มดก็ยี่สิบเหมือนเดิมนะแสดงว่าไม่มีตัวไหนตายเฮ้ยแสดงว่าน่าจะน่าจะ work ว่ะ แต่ข้างบนเนี่ยไม่รู้ ข้างบนนี้ไม่แน่เนี่ยเนี่ย เวลาเรามาดักตรงเนี้ยไม่แน่ ว่าจะไหวหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าน่าจะไหวแหละ ผมคิดว่าน่าจะไหวอะแต่ถ้าจะให้ดีต้องอัพ army size เพิ่มอะเนาะ สักถ้ามันเพิ่มอีกนี่มันมันจะเพิ่มไปกี่ตัวเนี่ย ยี่สิบห้าเออยี่สิบห้าน่าจะกำลังดี เดี๋ยวนะผมรอให้มดงานกลับมา โอเคเดี๋ยวให้มันเอา อ่ะเดี๋ยวผมดันไปเลยแล้วกันครับเดี๋ยวผมดันไปเลยแล้วกันค่อยๆดันนะ ดันไปเลยแล้วกันฮะโอ้โอ้โอ้ ตอนนี้คือ player เราวิ่งเร็วมากเพราะว่า ใน clan มีการโหวตอ่า โหวตเอา player ความเร็ว player นะ player วิ่งเร็วมากจรวดเลย อ่า ผมว่าอย่างนี้มีมีลุ้นได้อะ ไอ้นี่ทำไมมันรอด อย่างนี้มีลุ้นฟาร์มยาวๆได้อะ เฮ้ย ทำไมมันรอดมาอีกแล้วอย่างนี้มันดันไม่ไปนะเนี่ย เออมันต้องดันไปเรื่อยๆอย่างนี้ฮะ นี่มันต้องค่อยๆดันไปเรื่อยอย่างนี้ฮะ โอเคมามาเรื่อยๆ โอเคถ้ามาถึงจุดจุดนี้แล้วเราก็ ปล่อยมดงานมาเลยก็ได้ครับน่าจะได้แล้ว ปึ๊บ เราค่อยดันขึ้นมา ผมปล่อยมดงานมาแล้วนะตอนนี้ เราต้องไปดักที่ทางออกให้ได้ครับเพราะว่าดักที่ทางออกได้มันจะเป็นอะไรที่ ดีดีที่สุดแล้วเพราะว่า พวกพวกปวกที่มันออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะตั้งตัวไม่ทันเดี๋ยวมดเรามันจะกัดทันทีที่มันออกมา เราต้องต้องไปดักทางที่มันออกมาเลยอะ การปักธงเหมือนกันนะปักธงต้องปักให้ใกล้ๆแบบรูที่มันจะออกอะ แต่อย่าชิดมากนะอย่าชิดมากเพราะว่าถ้าชิดมากมดของเรามันจะเดินเลย แล้วมันจะไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพไง คือผมคิดว่าผมปักได้ตำแหน่งที่ดีอ่ะมันก็เลย เนี่ยมันก็เลยทำงานได้ดีเนี่ยมดยังไม่ตายเลย ตอนนี้อ่าตายไปแล้วหนึ่งตายไปแล้วสองมดงานผมเอ้ยไม่ใช่มดงานมดทหาร นี่ดักงี้เลย เฮ้ยแต่ว่ามันวิ่งออกมาไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ ดักไงวะ มดเรามันเยอะไปอ่ะ ดักงี้แล้วกัน แต่ดักงี้กลัวโดน player กลัวโดน โดน player กัด player กลัวโดนกัดตาย อ่าไหนซิตอนนี้อ่าตอนนี้มดงานของเราฟาร์มได้สบายเลยเนี่ยคราวนี้แหละ มดงานของเราออกมาแล้วแล้วมันจะมั่วกันกับมดทหารของเราเนี่ยเรามาดูกันว่ามันจะมีการพลาดหรือเปล่าตรงเนี้ย แต่ตรงนี้พลาดไม่เป็นไรครับถ้าพลาดเราก็ เรียกเรียกมาใหม่ได้เรื่อยๆนะอืม อ่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นอ่าตายไปแล้วอีกหนึ่งเห็นไหม มาตอนนี้มันมันมีครบยี่สิบหรือยังเนี่ยน่าจะยังอ่ะ อ่ากำลังวิ่งอ่ากำลังวิ่งมาอีกหนึ่งตัว อืมมันต้องมันต้องยืนอยู่ประมาณไหนอ่ะ ถึงจะได้ เอ๊ะประมาณประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละเออประมาณนี้แหละกำลังดี แต่ว่าต้องระวัง player นะกลัว player โดนกัดมากเลย ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหม เดี๋ยวคอยดูคอยดู อืม ประมาณนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าประมาณนี้มด มดเราจะตาย จะอาจจะตายได้นะ เพราะว่ามัน มัน มัน มันจะวิ่ง อืม มันวิ่งค่อนข้างที่กระจายนะ แต่ไม่เป็นไร คิดว่าได้อยู่ คิดว่าได้อยู่ เห็นไหม เห็นไหม บางทีมดของเราจะไม่ไปกัดครบทุกตัว ถ้าเนี่ย เนี่ย ถ้ามดของเราไปไม่ครบทุกตัว มันจะตาย มันสู้เขาไม่ไหว จะโดนเขาลุม ขยับมานิดนึง โอเค อืม ตายอีกแล้ว เดี๋ยวขยับมานิดนึง โอเค ตอนแรกที่มี สิบห้า ตัว ผมยืนติดตรงนี้ดีมากเลย ยืนติดตรงเนี้ย คือตำแหน่งเนี้ย ดีมาก มันออกมาปุ๊บมดผมกัดทันทีโดยไม่ได้ ไม่ได้ตั้งตัวเลย แต่ว่า ตำแหน่งนี้คือไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มันไปยืนติดไม่ได้อ่ะ ยืนติดไม่ได้ เพราะเหมือน เหมือนเขาปรับตำแหน่งของ ของปลวกที่จะออกมาไหม มันปกติมันจะออกมาตรงนี้ แต่ว่าคราวนี้เหมือน เหมือนมันออกไกลขึ้นอ่ะ เนี่ยเนี่ย เออ เฮ้ย แต่ผมว่ายืนฝั่งนี้น่าจะดีว่ะ ลองดู โอเค มดทหารมาแล้ว เออ ตำแหน่งนี้พอได้อยู่นะ ตำแหน่งนี้พอได้ อืม โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอฟาร์มไปก่อนสัก สิบนาทีแล้วกัน หรือจนกว่าเรซินจะหมดนะ อ่ะ จนกว่าเรซินจะหมดอ่ะ อู้ เยอะนะ ผมว่า ตรงเนี้ย ห้าพัน เกือบ ห้าพัน อันนั้น สี่พันเก้า อ่ะ โอ้เยอะนะ อืม เดี๋ยวผมจะฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วผม แล้วถ้ามันมีอะไรแบบผิดพลาด ว่ามันได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรให้ผิดพลาด ก็คือมีอ่ะ มด มด มดทหารของเราตรงเนี้ย ก็ตายบ้าง คงต้องอัพ ผมคิดว่าคงต้องอัพ army size เพิ่ม ถ้าจะปล่อยยาวๆนะ ถ้าจะปล่อยยาวๆ คงต้องอัพ army size เพิ่มอะ แต่ว่าตอนนี้มันก็พอได้นะ มันก็พอได้แหละ คือเราก็ปล่อยไว้แล้วก็ค่อยๆ ค่อยมาดูนานๆทีค่อยมาดู แบบห้านาทีสิบนาทีก็ค่อยมาดู ก็ ก็ไม่น่า ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า อืม เนี่ยแบบนี้มันก็อยู่ตัวแล้วนะ น่ะ เห็นไหม ก็มีตายบ้าง ก็ไม่เป็นไร ตายแค่ตัวเดียวเราเรียกมาแป๊บเดียวก็มาแล้ว อืม เดี๋ยวผมขอฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อนสักสิบนาที หรือว่าจนกว่าเรซินจะหมด อ่ะ เดี๋ยวผมมาให้ดูอีกทีนึงนะ ว่ามันยังไง ไป อ่ะ ตอนนี้ผ่านมายังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะ จากที่ผมเลิกอัดไปเมื่อกี้ น่าจะประมาณ สองถึงสาม นาทีอะ เนี่ย มดทหารตรงธงผม สิบแปด ตัวแล้ว อ่ะ เมื่อกี้ สิบเก้า นะ คราวนี้ สิบแปด ละ อะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมมัน ทำไมมันตายทีสองตัวเลยอ่ะ มันมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า ผมว่าแล้ว มันต้องมีผิดพลาดตอนมดงานเรามา เพราะว่าเวลามดงานเราออกมาน่ะ เนี่ยมดงานเราก็ตายด้วย อื้อหือ ผมว่าแล้วมันต้องมีผิดพลาด โอเค เพราะว่าบางทีมันวิ่งสวนกัน เนี่ย ไอ้มด มดทหารกับมดงานมันวิ่งสวนกันแล้วมันชนกันน่ะมันวิ่งไปกัดปลวกไม่ทันน่ะ มันต้องมีเยอะกว่านี้ครับ ถ้าจะเอายืนนานๆเห็นไหมมันเริ่มมีข้อผิดพลาดแล้วแต่ว่า อืม เดี๋ยวผมขอมาตรวจสอบแป๊บนึงว่าผมฟาร์มไปได้เท่าไหร่ แป๊บนึงนะ ขอดูก่อน ประมาณ สี่พันเก้าร้อย ใช่ไหมตอนแรกตอนนี้ สี่พันห้าร้อย ฟาร์มไปได้ไม่ถึงสี่ร้อยเอ้ยสี่ร้อยไม่ถึงห้าร้อยเอง แค่สี่ร้อยกว่าอันเองอะ อืม คงต้องอัพเพิ่มอะ ผมว่าต้องอัพเพิ่มหลายอย่างนะไม่ใช่แค่จำนวนมดเพิ่มนะผมว่าจำนวนมดเท่านี้บางทีมันอาจจะเล่นได้แล้วก็ได้นะ จำนวนมดเท่านี้มันอาจจะพอแล้วแต่ว่าที่ต้องอัพเพิ่มก็น่าจะเป็นอุ้ย speed ผมเลเวลสามแล้วเหรอ speed level สามความอึดก็เลเวลสาม อืมก็น่าจะเป็นจำนวนมด คิดว่านะคิดว่าน่าจะต้องอัพจำนวนมดเพิ่มแล้ว ว่า speed ผมเลเวลสามแล้ว ความอึดมดก็เลเวลสาม ไอ้นี่ก็ เลเวลสามแต่คงต้องอัพเพิ่มอีกอะถ้าจะเอาแบบ ยืนนานๆเลยนะ แล้วก็อะไรอีกวะ อืมก็น่าจะต้องอัพเลเวลมดเพิ่มอีก เนี่ยตอนนี้มันเป็นเลเวลแปดอยู่ถ้าอัพเป็นเลเวลเก้าได้ผมว่าน่าจะยืนได้ยาวๆแต่เลเวลเก้าใช้ สองหมื่น เลยนะ เยอะมาก อืมเห็นไหม ก็ยังไม่ได้อยู่ดีครับอืม ขนาดเก็บเรซินเก็บอะไรมาแบบ กะว่าจะมันจะทำได้นะมันมันยังไม่ได้อะถามว่ามันพอได้ไหมมันได้แหละแต่เราต้องนั่งคุม ผมอยากฟาร์มแบบไม่ต้องคุมอะคือ ปล่อยไว้เลยอะคือเราไม่ต้องคุมมันเลยอะ เออผมอยากฟาร์มแบบนั้นมากกว่าแต่มันทำไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร เราขอฟาร์มไปอีกสักนิดหน่อยแล้วกัน ถ้ายี่สิบห้าตัวผมว่าน่าจะยืนได้ยาวๆอยู่นะ แต่ มันก็อาจจะมีตายบ้างแหละแต่อาจจะไม่ตายเท่าบ่อยเท่านี้ ถามว่ายี่สิบตายบ่อยไหมไม่บ่อยนะ โอ้นานนะกว่าจะตายตัวหนึ่งอะ แต่ช่วงช่วงจังหวะดันนี่ตายตายเยอะเลยแหละ ตายเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ จังหวะดันค่อยๆดันไป ค่อยๆดันไป อืมยี่สิบตัวดันง่ายกว่าสิบห้านะ เนี่ยถ้ามดเรามันแหลมไปอย่างเงี้ยมันก็จะตายครับ ตายอีกแล้ว <laughs> เป็นไง การฟาร์มแบบ advance นะ คือฟาร์มแบบ เออ ใน ในทีมผมมี มีคนทำได้อยู่ แต่เขาน่าจะมดเลเวลเยอะกว่าผมอะแล้วเขา เขาบอกว่าเขาอัพไปยี่สิบหรือยี่สิบห้านี่แหละ แล้วเขาบอกว่าเขายืนเลย ผมต้องฟาร์มเรซินเพิ่มแล้วอย่างเงี้ย กิจกรรมวาเลนไทน์คิดว่ามันจะได้อะไร login daily login ผมว่าน่าจะได้เรซิน อ้าวตายตาย อย่าตายนะฮะ ผมบอกเลยตายซวยแน่ ถ้าตายนี่ซวยเลย คือต้องดันไปใหม่ <laughs> ตาย เฮ้ย ทำไมมันออกมาเยอะเลยวะ ดีเหมือนกันนะ มาดักอยู่นี้เพราะว่า มันยังไงอ่ะ มันจะได้ปั๊มปวกด้วยไง เออ เราจะได้ปั๊มปวกด้วย ปั๊ม ปั๊มคิวปวก ปั๊มค่าปวก เพราะถ้าค่า ค่า ถ้าฆ่าได้กี่ตัววะ หนึ่งล้านตัว เราจะได้สองร้อยเพชรเว้ย คุ้มไหม เฮียค่าหนึ่งล้านตัว อืม เอ้า ผมยังไม่สั่งมดมาเลยเหรอวะ โอ้ รอตั้งนาน ผมหาตำแหน่งยืนอยู่นะ แต่ว่าผมว่าตรงนี้อ่ะ ตรงนี้เนี่ยน่าจะกำลังดีอ่ะ ตรงเนี้ย เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวมาอีกนิดนึง ลองยืนไปเรื่อยๆก่อน อืม โอเค เดี๋ยวผมขอฟาร์มจนเรซินหมดแล้วกันนะ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่า เท่านี้มันไหวหรือเปล่า แล้วถ้าน้อยกว่านี้มัน มันจะเป็นยังไง อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวขอฟาร์มไปก่อน โอเคครับ ตอนนี้มดที่ธงผมเหลือสิบ สิบเจ็ดตัว ผมว่ามันไม่น่าฟาร์มนานๆได้ เออ เดี๋ยว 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 แป๊บนึงนะ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาหน้าตัวนี้ออก โอ้ย ไม่ใช่ <laughs> นี่ เห็นไหม มันเหลือ สิบเจ็ด ตัวครับผมตรงเนี้ย ซึ่งถ้าฟาร์มไปนานๆกว่านี้ มันก็คงจะลดลงเรื่อยๆ เรื่อยๆ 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 ผมว่าเอา ตอนนี้เนี่ย setting ของผมประมาณนี้เนี่ย ก็คือ army size ยี่สิบ แล้วก็ธง ยี่สิบ มดเลเวลสาม ทุกอย่าง กับมดเลเวลแปด เอ้ย ไม่ใช่ อัม ไอ ไอนี่ อันเนี้ยเนี่ย อัพมดเป็นเลเวลสามเนี่ย อัพมดตรงนี้เลเวลสาม แล้วก็มด มดตรงนี้ของเราเป็นเลเวลแปดเนี่ย ยังยืนฟาร์มเรซินยาวๆไม่ได้นะ เกือบจะได้แล้ว เกือบจะได้แล้ว แต่ผมตีเป็นไม่ได้เลยแล้วกันนะ เพราะว่ามันยังต้อง เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน มันยังต้องกลับมากลับมากลับมา กลับมาจัดการกับมดอีกอะเวลามันหายมันจะยืนนานๆไม่ได้ครับ คือถ้าถ้ามันได้ก็คือเรายืนยาวๆได้เลยนึกออกไหมโดยที่เราไม่ต้อง มาวุ่นวายกับมดทหารอีกอะแต่ตอนนี้คือบางทีเราก็ต้องกลับมาดูว่าเอ้ยมดทหารที่เราเรียกมาตายยังซึ่งซึ่งตอนที่ผมยืนยืนเฝ้าอยู่ตรงตรงเนี้ย ตรงปากทางเข้าตรงตรงเขาเรียกอะไร ตรงทางเข้าของของปวกอ่ะเออตรงทางเข้ารังมันอ่ะผมก็มีการเรียกมดมาเรื่อยๆครับคือมดมีการตายเรื่อยๆมดมดทหารผมนะมีการตายเรื่อยผมก็เรียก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 มาเติมเรื่อยๆซึ่งมัน มันยังสู้ไม่ไหวอ่ะ แล้วก็ แล้วก็มดที่ธงอ่ะตายไม่ค่อยเยอะแต่ก็ตาย นานๆจะตายทีแต่อยู่ๆมันจะชอบตายทีสองตัวพร้อมกันสามตัวพร้อมกันอะไรเงี้ยเออผมก็งงมากว่าเป็นเพราะอะไรวะ หรือว่าเราต้องมีเพิ่มผมว่าถ้าเป็นยี่สิบห้าตัวผมว่ายืนได้ยาวๆแน่ แต่ต้องขอรออัพก่อนอะต้องขอรออัพให้เป็นยี่สิบห้าก่อนอะแต่ตอนนี้ก็คือผมก็คงต้องฟาร์ม ใน ฟาร์มในรังผึ้งไปก่อนแล้วก็ฟาร์มบ้างเป็นบางครั้งที่ว่างนะ เพราะว่ามันฟาร์มยาวๆไม่ได้ถ้าฟาร์มยาวๆได้ <laughs> ถ้าฟาร์มยาวๆได้ผมยืนฟาร์มยาวๆไปนานแล้วอืมแล้วอีกอย่างหนึ่ง คือช่วงเนี้ยผมมาจริงจังกับการฟาร์มเกมมดละคือมีช่วงนึงผมฟาร์มจริงจังมากแล้วผมก็หยุดหยุดฟาร์มจริงจังไปก็ไม่ได้ฟาร์มอะไรมากมายฟาร์มอย่างนิดๆหน่อยๆแต่ตอนนี้จะมากลับมาฟาร์มแบบจริงจังละ เดี๋ยวจะเริ่มอัพ จะพยายามลงรังมดคันไฟให้ได้นะให้ผ่าน คือการที่เราจะลงรังมดคันไฟได้มันต้องมีมดอันนี้เพิ่ม ผมจะอัพให้เป็นหกสิบเลย จะเพิ่มให้มันเป็นหกสิบเลยนะ แล้วก็พวกความเร็วมดของเราความอึดมดของเราเนี่ยผมก็จะเอาเพิ่มเหมือนกัน อืม <coughs> แล้วก็เลเวลมดทหารก็จะเพิ่มโอ้เพิ่มหลายอย่างเลยแหละ stun ก็ต้องเพิ่มด้วย stun นี่น่าจะต้องเพิ่มเพิ่มเยอะเลยอะ เพิ่มสักสองเวลอะผมว่าน่าจะไหว อืมเอาเป็นว่า วันนี้ <laughs> ฟาร์มปวกยากกว่าที่คิดนะ สำหรับใครที่มีเวลาก็ ไปฟาร์มแบบปกติที่ผมเคยสอนไปแล้วกัน คือฟาร์มทีละชุดทีละชุดอะแต่ฟาร์มแบบนั้นมันถามว่ามัน มันเร็วไหมมันมันก็พอกันกับอันนี้แหละ พอกันกับอันนี้แหละ แล้วก็ฟาร์มได้เรื่อยๆด้วยนะ ไม่เปลืองเออแต่อันนี้คือเปลืองมากถ้าเรายังสู้ไม่ได้ถ้าถ้าสู้ได้ก็ ก็คงจะดีอ่ะเออแต่ฟาร์มแบบนั้นคือมันมันไม่เปลืองแล้วแต่ว่ามันมันเสียเวลาไงเราต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอตลอดแต่ฟาร์มแบบผม ที่ผมจะทำต่อไปนี้คือมันมันไม่ต้องเฝ้าแต่มันมันยังทำไม่ได้ครับโอเคเราเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไว้ วันหลังเรามีอะไรมาอัปเดตเรามาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย